พิเศษสาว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  ผู้จอบร้อยจอบร้อยจอบร้อย
อยากจะบอกว่าภูมิใจค่ะที่ได้เกิดเป็นคนไทยค่ะ I love you too.
ที่นี่ไม่ต้องการพวกไม่มีฝีมือ และที่สำคัญ ตุ๊ดไม่รับตุ๊ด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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สนุก สนุก
โอ้แสบหู
สนุกมาก ก็โอเค สนุกจริงๆฮะ
น้องเอาเท่าไหร่คะ น้องจะเอาเท่าไหร่คะ
โอเค การแสดงของเบอร์ศูนย์สองหนึ่งก็สามารถควบคุมผู้ชมได้ โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ห้องฮอแอมอิมแพคอารีนา
เก่งมาก อ่ะเดี๋ยวฟังจากคนต่อไปเลยค่ะ
ตามตามทันเพลงดีจับเพลงได้ดีก็คือไม่มีอะไรจะคอมเมนต์เพิ่มเติมมาก